คุณผู้ชมกลับมาช่วงนี้ไปดูเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนะครับที่รถตู้เนี่ยพุ่งชนเสาไฟฟ้าหักโค่นไป10กว่าต้นเนี่ยนะครับในพื้นที่ของเขตบึงกุ่มคุณผู้ชมชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยเป็นร้อยหลังคาเรือนนะครับที่ไฟดับไปเลยไม่มีไฟฟ้าใช้เพราะว่ามันก็ชำรุดเสียหาย
ค่ะ อยู่กันท่ามกลางความมืดอ่ะ
วันนี้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยครับก็ลงไปนะครับสำรวจความเสียหายนะแล้วก็ติดตั้งเสาไฟฟ้าใหม่เพื่อจะได้เร่งจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับประชาชนตามเดิมเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างที่บอกครับเมื่อคืนเป็นคืนวันศุกร์ที่
ค่ะ
5 กรกฎาคมนะครับเป็นรถตู้พุ่งชนเสาไฟฟ้าครับตั้งแต่บริเวณหน้าปากซอยศรีบูรพา 16 แขวงคลองกลุ่มเขตบึงกุ่มส่งผลให้เสาไฟฟ้าหักไป 17 ต้นตั้งแต่แยกนิด้าเส้นเสรีไทยเนี่ยครับยาวไปจนถึงเกือบถึงแยกสวนนวมินทร์ภิรมย์
ค่ะ
ไฟฟ้าดับไปกว่าร้อยหลังคาเรือนมีเสาไฟฟ้าได้รับความเสียหายรถยนต์นะพังไป 8 คันรวมถึงรถตู้คันที่เป็นต้นเหตุเนี่ยนะครับรถจักรยานยนต์ 4 คันมีผู้บาดเจ็บอีก 5 รวมผู้ก่อเหตุด้วยนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยได้รับบาดเจ็บไปเล็กน้อยเท่านั้นครับ
ค่ะทางด้านของผู้สื่อข่าวเนี่ยก็ลงพื้นที่นะคะพบว่าการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยเข้าดำเนินการเคลียร์เสาไฟฟ้าที่หักโค่นกีดขวางเส้นทางจราจรเรียบร้อยละพร้อมกับเข้าไปติดตั้งเสาไฟฟ้าบริเวณถนนศรีบูรพาซึ่งได้ทำการปิดการจราจร1ช่องทางทางฝั่งถนนนวมินทร์มาถนนเสรีไทยนะคะเพื่อที่จะปักเสาใหม่โดยผู้ที่สัญจรผ่านทางแยกนิด้าพอเลี้ยวเข้ามาทางถนนศรีบูรพาเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะให้เบี่ยงให้ออกทางซอยศรีบูรพา
ครับ
22 นะเพื่อเข้าสู่ซอยเสรีไทย 7 ซึ่งสามารถเชื่อมต่อไปยังถนนนวมินทร์ได้นะคะส่วนคนที่มีบ้านเรือนนะคะอยู่แถวๆบริเวณนั้นเนี่ยนะคะอนุญาตให้พอสัญจรผ่านไปได้
แล้วก็ถ้าซ่อมเสร็จก็จะได้เริ่มจ่ายกระแสไฟนะเพราะว่าอยู่ท่ามกลางความมืด แล้วก็เรียกว่าอะไรอ่ะ
คือใช้ชีวิตยากลำบากอะเนาะไม่มีไฟฟ้า
ไม่มีไฟฟ้า เจ้าหน้าที่ก็เร่งเต็มที่นะครับ
เดือดร้อนค่ะจากการสอบสวนของตำรวจสน.บึงกุ่มเนี่ยนะคะพบว่าคนขับรถตู้เนี่ยนะคะยืนยันนะหลายคนมาถึงจุดนี้เฮ้ยทำไมแบบขับรถแบบนี้เมาหรือเปล่าหรือไปโดนตัวไหนมาเขาบอกว่าเขาไม่ได้เมาไม่ได้ดื่มสุราขณะนี้อยู่ระหว่างการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจึงได้ประสานให้แพทย์ต้องเข้าไปเจาะเลือดนะคะเพราะเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมไม่ได้เมาแล้วเรื่องของยาเสพติดล่ะ
ครับ
มีหรือเปล่านะคะก็คาดว่าจะได้ผลภายใน1สัปดาห์ทางผู้ก่อเหตุเนี่ยก็ให้ข้อมูลกับทางตำรวจเขาอ้างบอกว่ากำลังก้มเก็บโทรศัพท์ก็เลยเป็นเหตุทำให้รถเนี่ยเสียหลัก เขาว่าอย่างนั้นแต่ว่าทางตำรวจรอให้ผู้ก่อเหตุหายดีก่อนถึงจะดำเนินการสอบปากคำเพิ่มเติมได้อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็จะต้องนะคะมีการเรียกผู้ก่อเหตุมาให้ปากคำก็คือในวันพรุ่งนี้เบื้องต้นก็โดนไปก่อนแจ้งข้อหาขับรถประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินทางราชการเสียหายและขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายแล้วก็เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บก็นำตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปอะค่ะ
ครับ ส่วนเรื่องของทางการไฟฟ้านครหลวงอะไรต่างๆที่เสาไฟเสียหายสายไฟเสียหายเนี่ยนะครับก็ต้องรวบรวมครับทั้งในส่วนของบุคคลธรรมดาด้วยนะที่รถอะไรต่างๆทรัพย์สินเขาเสียหายนะครับมีรถยนต์รถจักรยานยนต์แล้วคนที่ได้รับบาดเจ็บ แล้วยังบอกด้วยนะบอกว่าประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุการณ์นี้ยังสามารถแจ้งลงบันทึกประจำวันครับเพื่อนำไปเรียกร้องความเสียหายทางแพ่ง
ค่ะ อ๋อ
กับทางผู้ก่อเหตุได้ด้วยนะครับเพราะว่า
หมายถึงว่าถ้าประชาชนได้รับความเดือดร้อนไม่มีไฟฟ้าใช้ไฟดับอะไรแบบนี้ก็มาลงบันทึกประจำวันไว้ได้เหมือนกัน
เพื่อได้แบบชดเชยเยียวยาใช่ไหมแล้วก็เนี่ยดูจากความเสียหายนะผมว่าต้องเตรียมไว้ไม่ต่ำกว่าล้านแน่นอน
อ๋อ อ๋อ ค่ะ อ๋อเยอะเลยอุ้ยนะคะก็เป็นอุทาหรณ์เนาะเวลาแบบเราก้มหรือว่าเล่นโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันแค่เสี้ยววินาทีจริงๆนะคุณผู้ชมเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์บานปลายหนักขนาดนี้แบบนี้ได้นะ
ลดอีกนะ โอ้ แต่เงยขึ้นมาแล้วชนไปอีก17ต้นเลยเหรอ
แล้วรถอีก
เบรกไม่อยู่เลยเหรอ
รถคันอื่นอีกแล้วคนอีก
นะฮะเดี๋ยวรอผลตรวจเลือดอีกที
1 สัปดาห์
ครับ